สวัสดีครับผม วันนี้ก็อยู่กับผมต้นอีสานบ้าตกปลาอีกเช่นเคยนะครับผม วันนี้พอดีผมผ่านมาส่งเหยื่อที่ร้านระแหงฟิชชิ่งนะครับ ก็เลยแวะลงหมายคลองขุดใหม่ดูนะครับ ต้องบอกเพื่อนๆนะๆอย่างนี้นะครับผมคลองขุดใหม่ตอนนี้น้ำค่อนข้างที่จะแห้งแล้วก็น้ำไม่ไหลนะครับ แล้วก็จะมีแหกับข่ายค่อนข้างที่จะเยอะวันนี้ผมก็เหมือนเดิมครับมาลงแค่สองคัน เพิ่งลงเบ็ดเสร็จนะครับ แต่ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไง เมื่อกี้ก็ได้ปลาแขยงขึ้นมาสองตัวปลาแขยงกับปลาขาวปลาตะเพียนส่วนใหญ่นะครับ เพราะน้ำค่อนข้างที่จะนิ่งไม่ไหลเลยนะครับ เดี๋ยวยังไงก็ มีเวลาชั่วโมง2ชั่วโมงเดี๋ยวผมจะลอง test ดูก่อนนะครับ ถ้าได้ผลยังไง ก็จะมีผลงานให้เพื่อนๆนะๆได้รับชมกันนะครับ เป็นปลาอะไรนะครับ ส่วนใหญ่ ถ้าใครที่ชอบตกปลาแขยงหรือว่า ปลาตอง แนะนำ ซื้อไส้เดือนมาตกหมายนี้ได้เลยนะครับผมครับผมก็ยังไงเดี๋ยวไปลุ้นด้วยกันนะครับ ครับนี่นะครับผมเป็นปลาตะเพียนตัวแรกนะครับ ที่ผมได้มานะครับ ตัวค่อนข้างที่จะใหญ่ไซส์สวยนะครับผม ก็เดี๋ยวยังไงไปลุ้นกันว่า สรุปจะได้กี่แต้มกี่สกอร์ครับ ว่าจะเป็นปลาอะไรมั่ง เดี๋ยวไปลุ้นกันนะครับผม มาครับแต้มที่สองนะครับผมเป็นปลากระมัง ไซส์ค่อนข้างที่จะสวยอยู่นะครับ แต่ว่ายังไม่เจอพวกประเภทปลานิลนะครับผม เดี๋ยวไปลุ้นกันต่อนะครับอ่ะครับผม ตอนนี้ผมก็ใช้เวลาไปประมาณชั่วโมงหนึ่งนะครับ เดี๋ยวก็เก็บเบ็ดแล้ว เพราะว่าตอนนี้เริ่มจะมี พวก มือแหเซียนแหมากัน ค่อนข้างที่จะเยอะแล้วนะครับ ก็อยู่ด้านหลังผมถ้า กล้องไปถึงก็น่าจะมองเห็นนะครับ ส่วนผลงาน ปลาก็จะได้ส่วนใหญ่ก็จะเป็นปลาขาวปลาตะเพียนนะครับผม ก็จะมีหลายรูปแบบอยู่ก็จะมีปลาแขยงด้วยนะครับ แล้วก็จะเป็นปลาตะเพียนปลากระมัง แล้วก็จะมีปลา สร้อยนกเขาประมาณนี้นะครับผมเดี๋ยวจะให้ดูผลงานอีกทีนึงนะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆท่านไหนไม่ซีเรียสเรื่องไหนไม่ซีเรียสเรื่องปลานิล ก็ มานั่งเล่นมานั่งพักผ่อนก็สามารถที่จะมาตกได้นะครับ ถือว่ากินดีพอสมควรครับ แต่ปลาตัวไซส์ไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่ตัวเล็กผมก็ไม่เอานะครับ ผมจะเอาแต่ตัวใหญ่ที่มันพอทำกินได้นะครับ ผมก็เดี๋ยวผมให้ดูผลงานอีกทีหนึ่งนะครับ ก็ฝากเหยื่อบ้านตกปลาไว้ด้วยนะครับ ที่ร้านระแหงฟิชชิ่งนะครับผม Google ได้เลยนะครับว่าระแหงฟิชชิ่งเดี๋ยวขึ้นแน่นอน ยังไงก็ฝากเพื่อนๆไว้เพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าเดี๋ยวผลงานไปดูท้ายคลิปกันนะครับผม สำหรับวันนี้ผมต้นอีสานบ้านตกปลาต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวผลงานไปดูกันนะครับผมสวัสดีครับ มาครับเดี๋ยวไปดูผลงานกันนะครับผม นี่ก็ได้ปลา ชั่วโมงหนึ่งนะครับผมก็ได้มาหลายตัวอยู่ อ่ะครับผม วันนี้ก็คัดเอาแต่ตัวใหญ่นะครับ ยังไงก็ฝากเพื่อนๆนะกด subscribe กดไลค์กดแชร์ไว้ด้วยนะครับผม